อุ้ย <laughs> เวลาแล้วพี่น้อง วันนี้ มีคำสั่งให้ใส่ชุดเต้ยลา เป็นชุดอยากโชว์ค่ะ คำสั่งจากหมวดธนเดช <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนชุดดอก ให้เตยลาชุดนี้เลยเพราะว่าเวลามันมีจำกัดนะคะ แต่ว่าเขากันยาวได้เวลาเขากันยาวไปฮอด ตีเฮ้ยบอกไม่ตีหนึ่งเที่ยงคืนเชิง ขอบคุณรางวัลน้ำใจกำลังใจด้านหน้าเวทีนะคะได้ลงน้ำแน่ล่ะ ลงได้บ่ โอ้ย เกิบอันนี้มันใส่โดนแล้วมันปวดขา มันบ่แม่นเกิบแบบ ใช่ มันไม่ใช่รองเท้าที่ไว้ใส่นานๆไง ขอบคุณครับ ให้เกิด เมธนาโดดโมทนาเดช
Happy birthday Happy birthday to you
ป้า <laughs> เบิร์ดเดย์พระเอกโมด
โอ้ยอย่า
แม่จะขึ้นรวดเร็วแท้ ไม่ไหว ยืนนาน เกิดเหตุการณ์ยังขึ้นเกาะ เดาจนหัวหลุด เดาเอไม่จนหัวหลุด ปวดแล้ว อุ้ย ไปกินข้าวต้มกันหิว ไปชวนเราหุ่นตี
เหมือนช่วยพลัง
เขาเซอร์กันไปแล้วว่าไปกินข้าวต้ม โอ้ยพะไงหนีโนด วับเดียว แต่มันโป๊เปื่อย เป็นยัง นั่งได้ <laughs> เริ่มเธอโป๊เปื่อยมากเลย เราไปกินข้าวต้มกันเถอะ ไปกินข้าวต้ม ป้าเตยลา1 ชั่วโมงหมอชิต2พี่น้องเอ้ย มันใส่เกิบบูดยืนนอบดีมันหัดมาตั้งแต่บีแข้งเนาะ เอ๊ะแฮ่เอ๋ไม่อยู่ข้างหลัง รถแต่งตัวไม่อยู่ข้างหลัง พรุ่งนี้เราไป แถวแถวบางหน้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปพอกันอยู่บางหน้าเด้อ บ๊ายบาย